วันนี้มีน้ำมนต์แจก ก็ไม่รู้ ว่าจะ ให้อะไรญาติโยมบ้าง เรามาสวดมนต์ ก็ให้ธรรมะ แต่ถ้านึกถึงของ เป็นของเป็นอะไร เป็นของที่มีความขลังอ่ะ ก็ น้ำมนต์ น้ำมนต์เนี่ยก็ทำให้ จิตใจมันสบายขึ้น เหมือนเราแขวนพระเครื่องอย่างนี้ เป็นเครื่องเป็นวัตถุที่ทำให้ จิตใจเบาสบายคลายกังวล อย่าสู้การปฏิบัติไม่ได้ เรามาสวดมนต์อย่างเงี้ยดีกว่า สวดมนต์ให้ตัวเองอย่างนี้ พุทธมนต์ก็มีคุณอยู่แล้ว เราสวดทุกวันในน้ำมนต์ที่ในตุ่ม สีเขียว อาจารย์ก็ไปเอาพระกริ่งนะ พระกริ่งมาแช่ไว้ ที่ชมรมพุทธคุณพระเครื่องตลาดพระข้างหน้าเดี๋ยวมีเยอะเลย อาจารย์ก็บอกว่าให้เก็บมาถวายหน่อย พระกริ่งของหลวงปู่หลวงพ่ออะไรต่างๆท่านทำไว้ แต่ขอให้เป็นของแท้ ของเก๊เยอะไอ้พวก พระเครื่องเนี่ยเขารู้อันไหนเก๊อันไหนแท้เขาก็คัด ที่แท้มา มาให้อาจารย์ก็เอามาแช่ไว้ในตุ่ม ก็ว่าจะให้ได้ครบร้อยแปด แต่ยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าก็ ใส่ ไปเรื่อยๆ พระกริ่งเนี่ยเขาเอาไว้แช่น้ำมนต์ พระกริ่งเนี่ย เป็น เป็นพระที่มาจากเมืองจีน ถ้าคนเล่นพระเครื่องเนี่ยเขาจะรู้พระกริ่งรุ่นแรกเนี่ยเขาเรียกพระกริ่งใหญ่ พระกริ่งจีนพระกริ่งใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าทำในสมัยราชวงศ์ถัง พวกคนรุ่นเก่าพวกเจ้านายรุ่นเก่าเขาไปเมืองจีน เขาก็เห็นพระกริ่ง องค์เล็กๆขายอยู่ตามตลาดในเมืองจีน ตั้งแต่สมัย น่าจะเป็นรสามรสี่นั่นแหละ เขาก็ซื้อมา ซื้อมา จำนวนไม่เยอะหรอกตอนนี้ถ้าใครมีพระกริ่งใหญ่เมืองจีนเนี่ยกริ่งราชวงศ์ถังเนี่ยแพงมาก ตอนหลัง สมเด็จ ปวเรศ กรมพระยาปวเรศวชิราลงกรณ์เป็นสังฆราชวัดบวร ท่านก็เอาแบบพระกริ่งใหญ่มาทำเป็น พระกริ่งของเราเอง ที่เรียกว่ากริ่งปวเรศ กริ่งปวเรศเนี่ยท่านไปถามพระเครื่องพระเครื่องที่แพงที่สุดในประเทศไทย อันเนี้ย พระกริ่งปวเรศ เขาว่าน่าจะมีประมาณสามสิบกว่าองค์ กรมพระยาปวเรศท่านทำแจก ให้แก่เจ้านายอย่างเดียว เจ้านายเชื้อพระวงศ์ ทำสามสิบกว่าองค์ ท่านก็บอกว่าเวลา ป่วยไข้ เวลาป่วยไข้ให้ นำไปแช่น้ำแช่น้ำเป็นน้ำมนต์ แช่น้ำแล้วก็เอาน้ำนั้นมาดื่ม ในการดื่มน้ำมนต์เนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะอาจารย์ไม่ได้จะให้ดื่มนะ ใช้ไปล้างหน้าไปอะไรก็ได้ ดื่มก็ได้นิดหน่อยผสมน้ำอะไรอย่างนี้แต่สมัยกรมพระยาประเวศท่านให้ดื่มแล้วหายจริง สมัยนั้นน่ะ เชื้อพระวงศ์ที่ได้ไปท่านป่วยสมัยก่อนไม่มีหมอมีอะไรเหมือนสมัย วิทำไงก็เอาพระกริ่งแช่น้ำอย่างที่กรมพระยาท่านบอก ปรากฏว่าหายกันหลายคน ก็ขึ้นชื่อในเรื่องการรักษาโรค พระกริ่ง พระกริ่ง ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง พระพุทธเจ้าต้องเรารู้ต้องรู้ว่าพระพุทธเจ้ามีหลายองค์นะมีนั้นมากมายนับไม่ถ้วนในอดีตชาติ ตั้งแต่ของเราเนี่ยก็ห้าองค์ในภัทรกัป กากุสันโธโกนาคมกัสสโป โคตโมเนี่ยองค์ปัจจุบันของเราที่ท่านนั่งเป็นประธานสวดมนต์เนี่ย โคตโม ในอนาคตคือพระศรีอานพระศรีอริยเมตไตร ในอดีตกาลมีพระมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่อ ไภษัชคุรุ ไภษัชคุรุเนี่ยท่านเป็น ท่านมีความโดดเด่นในเรื่องการรักษาโรค พระกริ่งประทับนั่งในมือในมือของท่านที่อยู่บนหน้าตักจะมีหม้อน้ำมนต์ คล้ายๆเป็นรูปดอกบัวนั่นคือหม้อน้ำมนต์ ไภษัชคุรุเพราะฉะนั้น น้ำมนต์จึงมี คุณในเรื่องการรักษาโรค ที่วัดบวรจะมีพระกริ่งปวเรศองค์ที่เป็นองค์จริง อยู่องค์หนึ่ง ก็แช่ไว้ในน้ำมนต์เป็นหม้อน้ำมนต์ที่แช่ไว้ ทุกวันนี้ก็ยังแช่ในน้ำมนต์อยู่ เก็บไว้อย่างดีกลัวหายเพราะราคา ประเมินค่าไม่ได้กริ่งปวเรศ พระกริ่งก็คือ พระพุทธเจ้าที่มีนามว่าไภษัชคุรุไภษัชเภสัชนั่นแหละเรื่องยาเดียวกัน เพราะฉะนั้น พระกริ่งจึงมีคุณในเรื่องการรักษาโรค ก็ไม่รู้นะที่อื่นเขาจะใช้คาถาอะไรแต่ว่าที่นี่ผมก็สวดมนต์ปกตินั่นแหละ แล้วก็ใช้พระกริ่งเนี่ย มาแช่ไว้ในตุ่ม เก้าสิบองค์แล้ว ว่าจะให้ได้ร้อยแปด แม้แต่เรื่องของการทำน้ำมนต์ก็เหมือนกัน มีครั้งเดียว ที่พระเจ้าทำเอาเรียกว่าของขลังในศาสนาพุทธเนี่ยที่ว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เป็นของขลังเนี่ยพระเจ้าก็ทำครั้งเดียว เท่าที่รู้นะครั้งเดียว ก็คือตอนที่พระองค์เสด็จไป เมืองเวสาลี นั้นพระเจ้าก็เอาอยู่ที่ กรุงราชคฤห์ กรุงเวสาลีเนี่ยมีเหตุโรคระบาด โรคระบาด คนล้มตายกันทั้งเมือง เขาก็มานิมนต์พระพุทธเจ้าไป เคยเล่านั่นแหละที่ว่าพระองค์เสด็จไปทางเรือ พอเหยียบแผ่นดินก็ พายุตั้งเขาฝนตกใหญ่พัดพาเอาซากศพความสกปรกลงแม่น้ำคงคา โรคภัยต่างๆมันเกิดจากความสกปรกเชื้อโรคสมัยก่อนไม่รู้จักเชื้อโรคหรอกมารู้จักรุ่นหลังๆเชื้อโรคนั้นรู้รู้จักประมาณร้อยกว่าปี มนุษย์ถึงรู้ว่ามีเชื้ออยู่ใน สิ่งสกปรกอยู่ในเลือดอยู่ในน้ำลาย พระเจ้าท่านอาจจะตรัสรู้ท่านจะรู้ก่อนต้อง ถ้ามันสกปรกมันก็ต้องมีโรค ก็บันดาลให้ฝนตก พัดพาสิ่งต่างๆขยะมั่งอะไรมั่งเชื้อโรคลงน้ำไป แต่โรคก็ยังมีอยู่ ในบาลีนี้บอกว่าวิญญาณ วิญญาณร้ายยังอยู่ โรคมันยังอยู่นะเอางี้เอา เอาพูดแบบง่ายๆเหตุของโรคก็คือความสกปรกไปแล้ว แต่เชื้อโรคยังอยู่วิญญาณร้ายยังอยู่ในเมือง พระเจ้าก็ให้ พระอานนท์นำบาตรของพระองค์ใส่น้ำ บาตรของพระพุทธเจ้า ทำด้วยหินสีดำเกล็ดทอง ถ้าใครอยากจะเห็นก็ข้างหน้าวิหารตรงพระอุ้มพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรผมไปสั่งทำ บาตรหินมา เดินออกไปดูข้างหน้า เป็นหินนะนั้นนะ ไปสั่งที่ทำไปสั่งทำที่อ่างศิลาเนี่ย ห้าพันบาท ทำได้ ถามไอ้คนทำไอ้ขายครกอันเท่าไหร่ ครกหินมันก็ใช้ประมาณนี้ใช้ปริมาณหิน ครกอ่างศิลาเนี่ยเดี๋ยวนี้อันละก็ประมาณพันหนึ่งนะ ครกอ่างศิลาเนี่ยถ้าจะเอาของเก่าหลายพัน ไม่ใช่หลายพันมันไม่มีขาย ทุกวันนี้เขาก็สั่งทำเอาหินมาจากไหนก็บอกเอาหินมาจากแถวปากช่อง ช่างก็ต้องแถวปากช่อง มีเหมืองหินทรายเหมืองอะไรเท่านั้น หินอ่างศิลาดีๆเนี่ย จะออกสีชมพูหน่อย ทำครกรุ่นเก่าตรงนี้เราไปหาครกรุ่นเก่า มีราคา ทุกวันนี้มันเป็นครกที่มาจากที่อื่น ถ้าถามว่าทำครกเป็นใบละพันเนี่ยเจ็ดร้อยแปดร้อยพันทำไมทำบาทถึงแพง บอกทำยาก ยากตรงที่คว้านให้มันเป็นทรงบาท ครกมันแก้ มันหนามันยังไงกลัวแตก แล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์นำบาตรของพระองค์เนี่ยไปใส่น้ำ แล้วพระองค์ก็ประทาน เรียกว่าประทาน บทสวดให้ ใช้คำว่าสวดนี่แหละเป็นเป็นธรรมะนะ รัตนสูตร แต่เราสวดทุกวันพระยังกินจิวิตตังตรวาหุรังวาสักเกตุวายังรัตนังปณิตัง สิ่งใดๆในโลกที่มีที่มี ที่มีค่า ทั้งหลาย รัตนะของมีค่าเทียบเท่าไม่ได้กับพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์มี หลายบทห้าห้าบท ห้าบทดั้งเดิมแล้วก็เพิ่มไปอีกสี่ รัตนสูตรพระเจ้าก็ประทานให้พระพระอานนท์ไปสวด ก็เสกน้ำมนต์ขึ้นมาแล้วก็ไปพรมทั่วเมือง พรมทั่วเมืองโรคร้ายก็หายไป ถ้าเอาประวัติตามพระไตรปิฎกจริงๆก็เนี่ย การทำน้ำมนต์ก็มีครั้งเดียวครั้ง ครั้งเดียวนะผมอ่านไม่ไม่เคยเจอที่อื่นนะถ้าใครเจอที่อื่นบอกด้วย น้ำมนต์ทำครั้งเดียวนี่แหละ มันก็มาเป็นธรรมเนียมของเราเวลาขึ้นบ้านใหม่เวลามีงานมงคลก็ต้องทำน้ำมนต์ เรียกว่าเป็นของขลังที่พระพุทธเจ้า ทำ แต่ก็อย่างว่าหลักของศาสนาพุทธก็คือไม่ให้ มาไปข้องกับเรื่องพวกนี้มากแต่ ก็เรียกว่าเป็นน้ำจิ้ม แต่ความขลังก็คงจะมีอยู่ แต่ไม่ให้ยึด ความขลังมีอยู่ ผมถึงใช้คำว่าบรรเทาบรรเทาโรคภัย บรรเทาโรคภัยในใจ แต่ฝรั่งก็เคยไปทดลองนะ เขาไปวิเคราะห์ โมเลกุลอะไรของเขา ถ้าเป็นน้ำมนต์เนี่ยมันมี โครงสร้าง ทางเคมีที่ต่างแตกต่างไปจาก น้ำปกติ เขาลองวิเคราะห์ดูน้ำปกติเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นน้ำมนต์มันจะเป็นอย่างนี้ น้ำมนต์ฝรั่งก็มี Holy Water เขาคงทำแบบแบบอะไรไม่รู้ น้ำที่ผ่านการสวดการเสกด้วยพลังจิตอย่างนี้ เขาก็อธิบายไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่ามีโครงสร้างที่แตกต่าง จากน้ำทั่วไป วิทยาศาสตร์ว่าอย่างนั้นนะจริงเท็จยังไงผมไม่รู้ แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้จิตใจเรา มีกำลังขึ้นมาโรคร้ายก็อาจจะหายไปได้ สำคัญเราไม่อยากมีโรคภัยเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี ปัจจยะปัจจเวกขณะ พิจารณา อาหารก่อนกิน ไหนไม่เป็นประโยชน์อันไหนเป็นไขมันก็เลิกเสีย ออกกำลังกาย คอยระวังสุขภาพตัวเอง เป็นอะไรเราก็รักษาไปตาม ตามควรตามเหตุปัจจัย ยังไงก็ต้องตายอยู่ดี เอาฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์